บอกบอลรถเองทำไมมันมีแค่สามเพลงวะ
ฮะ
ทำไมมีแค่สามเพลงอะ
ไม่ได้ใช้ YouTube Premium
<laughs> โอ้ย
ไม่ได้ใช้ YouTube Premium ครับ
สงสารมันว่ะ อยากถามมานานแล้วว่าทำไมจะต้องเปิดประตูเปิดอะไรแบบนี้ เพราะอะไรคะ
แอคครับ
<laughs> คำเดียวเลยเหรอ
ใช่แอค
แอคโอ้มัน เอ้ามันยอมรับขนาดนี้เลย
เนี่ยขับขับเนี่ยต้องเปิดหน้าต่างอะเปิดกระจก
อ่า บ้านช่องไม่กลับ เอารถมาเปิดเพลง เออ ไปเจอข้างนอกอย่าไปดักตีมันนะ
ปีหน้ามาแน่ท้ายปลาตีน
ไอ้น่า
หรือจะรู้จักกันเยอะก็ท้ายหมาลากเออ
ไอ้ มันมีตังค์นี่หว่ามาขอตังค์เจ๊ทำไมวะเนี่ย
ก็ขอไปสะสมไว้
<laughs> รู้งี้ไม่ให้มาแล้ว เขารู้ทั้งประเทศมีแต่เมียเองไม่รู้
อืม
แต่เจ๊โทรไปหา
อืม อืม มันก็น่าจะรู้ว่ามันดูเหมือนกัน
เอาละ <laughs> โถ่เอ้ย